1.10.4 ส่วนขยายความรู้ คาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก บทสวดที่ 6 และบทสวดที่ 7 จักรวาลและสวรรค์ พระพุทธเจ้าทรงหยั่งรู้ด้วยกำลังสมาธิญาณไม่มีขีดจำกัด ทรงรู้แจ้งความมีอยู่และความเป็นไปของจักรวาลต่างๆมากถึงหมื่นจักรวาล พระคาถายอดกัณฑ์พระไตรปิฎกตอนที่ 6 Itipi so bhagavā paṭhavīcakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dasammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tejocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dasammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā vāyocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dasammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā āpocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dasammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā ākāsacakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dasammādiyānasampanno. พระคาถายอดกัณฑ์พระไตรปิฎกตอนที่ 7 Itipi so bhagavā yāmā dasammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tusitā dasammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā nimmānaratī dasammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā kāmāvacara dasammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā rūpāvacara dasammādiyānasampanno.
พระพุทธเจ้าทรงหยั่งรู้โลกธาตุที่เป็นสถานที่อยู่ของหมู่เทพ ความเป็นไปของหมู่เทพในสวรรค์ชั้นต่างๆ มีทั้งหมด 6 ชั้นได้แก่ 1. ชั้นจาตุมหาราชิกา ปกครองโดยท้าวมหาเทพสี่พระองค์คือ ท้าวธตรฐ เป็นผู้รักษาโลกทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหกรักษาโลกทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์รักษาโลกทิศตะวันตก ท้าวกุเวรรักษาโลกทิศเหนือ บุคคลที่จะเกิดในสวรรค์ชั้นนี้จะต้องเป็นคนทำบุญบ้าง ทำบาปบ้าง ก่อนตายระลึกถึงบุญที่ทำได้ คนประเภทนี้มีมากมายในเมืองมนุษย์ จึงทำให้มาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้มาก มีหลากหลายประเภท 2. ชั้นดาวดึงส์หรือตาวติงสาเทวภูมิ เป็นโลกฝ่ายสุคติภูมิ ปกครองโดยท้าวสักกะมหาราช หรือพระอินทร์ ซึ่งพระองค์เป็นพุทธศาสนิกชน สวรรค์ชั้นนี้จะเป็นที่รู้จักในหมู่พุทธศาสนิกชนมากที่สุด เพราะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับมนุษย์มาก 3. ชั้นยามา เป็นปรโลกฝ่ายสุคติภูมิ ปกครองโดยท้าวสุยามเทวราช เทพจะมีรัศมีสว่างไสวออกจากร่างกาย เป็นสวรรค์ที่มีอายุทิพย์ วรรณะทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ ยามา แปลว่าปราศจากความลำบาก 4. ชั้นดุสิต เป็นปรโลกฝ่ายสุคติภูมิ ปกครองโดยท้าวดุสิตเทวราช ที่มีอายุทิพย์ วรรณะทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ เป็นที่สถิตของพระโพธิสัตว์ ทั้งนิยตะและอนิยตะ ผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตเป็นจำนวนมาก และผู้ที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันตสาวก 5. ชั้นนิมมานรติ ปกครองโดยท้าวสุนิมมิตเทวราช เป็นสวรรค์ที่มีความพิเศษกว่าสวรรค์ชั้นที่สี่ในเรื่องของสมบัติอันเป็นทิพย์ สามารถเนรมิตได้ตามใจปรารถนา 6. ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ปกครองโดยท้าวปรนิมมิตวสวัตตี ซึ่งปรนิมมิตวสวัตตีแปลว่า เทวดาที่มีความสุขความเพลิดเพลินในกามคุณทั้งห้าเป็นอย่างยิ่ง โดยที่ตนไม่ต้องเนรมิตขึ้นมาเอง แต่มีเทวดาองค์อื่นคอยเนรมิตให้สมตามความปรารถนาทุกประการ สวัสดีค่ะ